ก็เนี่ยครับรถคันวัดเลยนะครับไม่เยอะมากเลย เข้าหมายเด็ด น้ำใสเลยนะไม่ได้มาเนี่ย เขาน่าจะสูบน้ำขึ้นมาจากคลองใหญ่แล้วก็สูบเข้าบ่ออีกทีครับดูบ่อนี้น้ำตุ่มแล้วอ่ะ ปกติมันมีน้ำไง น้ำใสมากเลย แล้วปลาจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้คงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ เราไม่ได้มานานคนก็น่าจะ โอ้โห แล้วแรกโดนเลย ไหนแรกโดนเลยน้ำดีเหรอ น้ำดีกัดง่ายเหรอ อึ๊บ อืม ไม่เดียวรู้เรื่อง น้ำดีกัดง่ายมั้ง อืม โอเคครับผม น้ำดีกัดง่ายก็กล้องตัวนี้ครับ มันร่วงแล้วก็ ผมยังไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกเลยว่ามันหายไปนะครับ ตั้งแต่ผมเอาพิงรถไว้ครับแล้วมัน ผมขับออกมาเลยไงผมไม่ได้หยิบมาแล้วมันร่วงอ่ะคงร่วงอ่ะ มีคนมาเก็บมาให้นะครับก็ขอบคุณคนที่เขา น้าสองคนนั้นเก็บมาให้นะครับตามมาให้ถึงที่เลยครับ ไม่งั้นละแย่นะครับผม เศร้าอีก เฮ้ยผม อันนี้ก็ใช้เป็นเม่นยางแคะครับผม นี่ เต็มปากเต็มคำตัวเล็กนิดเดียวเองก็น้ำดีนะน้ำดีกว่านั้นเยอะ อันนี้แบบเนี้ยน้ำดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือระยะไกลๆก็มองเห็นนะครับ ที่ตีวันนั้นนะระยะใกล้ๆก็มองไม่เห็นปลากัดไม่โดน ก็นะครับมันจะมีผลกับการที่ เราตีมากถ้าน้ำไม่ดีเราก็ต้องจำเป็นต้องลากกระช้าหน่อยแล้วก็ ย้ำๆนะครับเพื่อ ตีวนไปวนมาแต่มันก็ขึ้นมากัดแต่ว่าน้ำดีนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีสักกี่ตัวที่น้ำดีอาจจะกัด ไม่ดีก็ได้ ความรู้สึกมันจะต่างกันครับเดี๋ยวลองดู โอเคครับผมไม่นานแค่ เต็มปากครับผม รู้เรื่อง หมายหลอดเล็กๆข้างทางครับผม สุดยอดครับผม ตีต่อ ดูทางเขาวิดน้ำจับปลาช่อนกันมั้งน่ะ ปลาช่อนก้นบ่อนะครับจะเยอะมากเลย เยอะมากเลย ไม้เดียวรู้เรื่อง ไม้เดียวรู้เรื่อง เม่นยางแคะครับผม สวบเขาให้ นี่ครับหมาย หมายเด็ดหมายเดิม เพิ่มเติมคือหมายน้ำใส น้ำสวยมาก โอ้ ติด เต็มเบ้าเลยครับนี่ เม่นยางแคะครับผม ก็ เป็นปลาไซส์งามๆนะครับนี่ครับสีเหลืองครับผม น้ำใสน้ำตรงนี้มันใสแล้วครับก็ ตีง่ายกว่าเดิมนะครับน้ำใสปลาเห็นเหยื่อง่ายนะ โอเคครับผมกับเม่นยางแคะพอช้าเลย เป็นเหยื่อทีเด็ดนะครับ ปลา ได้ทุกไซส์ได้ทุกปลา สำหรับปลาล่าเหยื่อลองดูครับผมชะโดยังกัดนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อที่วัดปลาติดง่ายด้วย อยากให้ลองครับผมแล้วคุณจะบอกว่า ใช้ครั้งแรกทำไมมันได้เยอะขนาดนี้ ก็ลองมาดูตาม ตามกลุ่มกลุ่มผลงานของค่ายนะค่ายน้าบอลนะครับก็มีคนเอามาลงเยอะมาก สำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกครับก็ได้ปลาแต่ละคนเยอะมากครับลองดู ก็เป็นเหยื่อที่ออกแบบมาออกแบบมา ให้วัดปลาติดง่ายแล้วก็ลากกระช้าครับปลากัดไม่ระแวงด้วยลองดูครับผม เป็นอย่างแค่การันตีเลย สุดยอด เอาเอ๊ะ น้ำมันใสแล้วปลามัน ไปไหนหมดก็ไม่รู้ จากปกติที่ปลามันขึ้นน้ำเยอะนะครับไม้เนี้ย ตอนนี้ก็ บางเลย อื้อหือ อื้อหือ โดนไซใหญ่ ไซใหญ่ คอมาเลย ตั้งแต่ต้องเดินไปนะครับเดินไหม เดินมันหน่อยก็ได้ เดินแล้วใช่บอกก็ได้ โอ้โห ใหญ่นะครับ โอ้โห สภาพไม้นี่ครับตีเข้ามาในร่องนี้ครับ มันต่อกันนะครับเนี่ยสภาพไม้ ต่อจากร่องนี้เลย เลยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ลอกนะครับลอกฝั่งเดียว ไปเป็นโล ปลาน่าจะเข้ามาอยู่ในร่องนะครับ โอ้โหดูดิใหญ่มาก นะครับ ตียัดเข้าไปเลยไม้เดียวรู้เรื่อง เข้าหมายตรงนู้นนะครับ ลมแรงตียากหน่อยนะครับแต่ว่าตีได้ ผมก็นะครับเวลาตีลมแรงเนี่ยครับเราพัดเนี่ย ผมจะตีไปอยู่ช่วงนะครับ แล้วก็ลมมันจะลมจะพัดเหยื่อเข้าไปครับ ได้เรื่อง ตรงนี้ ใหญ่โตอีกแล้ว ก็น่าจะมีถึงไซส์เป็นโลนะครับ ตะกอนดีมาก รู้เห็นกัดเห็นกัดก้อนเลยครับรถคันวัดเลยนะครับไม่ส่งนะครับ ดูนะครับดูไซส์ปลา อือหือ ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่ดูดิ เนี่ย ไซส์ตึงๆเลยก็เป็นโลครับผม ไม่ยางแคะอีกแล้วครับผมเนี่ยครับ เหยื่อตัวเนี้ยคือข้อดีคือหนักตีไกลคุมเหยื่อง่ายนะครับตีพุ่งมาก เล็กหนักตีไกล เวทเป็นหนึ่งโอนะครับ โอเคครับผมรู้เรื่องเลย คันที่ใช้งัดก็เป็นคัน Air Gear Titanium ครับ เวทอยู่ที่สิบ ยี่สิบครับ พี สามเนี่ยครับเหตุผลที่ใช้ พี สาม ครับ งัดได้ดึงได้นะครับ ขาดยากหน่อย ช็อคห้าสิบวางครับผมโอเคครับผมก็ ฝากเหยื่อนะครับผม คนตกปลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนี่ครับไซส์ใหญ่ๆงามๆ โอเคครับผม การันตีเลย ไม่อยากแค่ครับผมสุดยอด